สวัสดีค่ะบ้านสวนพาเลาะค่ะมื้อนี้เฮาก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งไผ่ที่อั่นคุณยายเพิ่นได้ปลูกไว้เพิ่นบ่บ่ค่อยได้เฮ็ดเด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นอายุหลายแล้วเพิ่นก็เลยปล่อยไว้แบบนี้ไผ่ของเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องเพิ่นบ่ค่อยได้ดูแลแต่กี้เพิ่นเพิ่นดูแลคักอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอเพิ่นแก่โตมาแล้วเพิ่นก็เลยเลยบ่ค่อยได้เฮ็ดพี่น้องแต่กี้เพิ่นก็เอาไปขายนำหมู่บ้านนี่ล่ะเฮามาเบิ่ง แต่ว่าช่วงนี้เห็นบ่สายน้ำสายหยังเพิ่นเพิ่นก็เลิกเฮ็ดแล้วเนาะเพิ่นก็เลิกเฮ็ดแล้วบัดนี้อั่นเพิ่นก็เอาสายน้ำสายหยังเฮ็ดเป็นระบบน้ำคือกันจะมีไผ่นี่แหละยามหน้าฝนมาเพิ่นก็เก็บไปแต่ว่านอกฤดูเพิ่นบ่เฮ็ดเพราะว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวแต่กี้เพิ่นเฮ็ดกับลูกกับเต้าเพิ่นลูกเต้าเพิ่นก็ลงกรุงทอกกรุงเทพหมดนี่ล่ะพี่น้องลำเขาก็จะน้อยๆนี่เห็นบ่นี่ลำเขาก็จะน้อยๆแบบนี้นี่ล่ะพี่น้องเป็นเงาแต่ส่วนใหญ่เพิ่นบ่ตกแต่งเนาะเพิ่นบ่สับบ่หยังออกก็เลยเป็นแบบนี้เพิ่นก็บ่ได้ปลูกหลายดอกพี่น้องเพิ่นก็ปลูกปลูกพอเอาเอาได้ของเพิ่นนั่นล่ะตามแรงของเพิ่นแต่ว่าช่วงนี้ก็บ่มีหน่อแต่ถ้าเพิ่นเอาน้ำใส่ก็จะมีหน่ออยู่เพิ่นบ่ได้เอาน้ำใส่นี่เพิ่นบ่ได้ตกได้แต่งเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ไหวแต่กี้เขาเจ้าก็เฮ็ดเทิงพี่เทิงน้องเขาเจ้าเฮ็ดเป็นปลูกผู้ละสองไร่สามไร่ล่ะพี่น้องเป็นแต่ว่าอันนี้ลำของเขาบ่ลำใหญ่เป็นลำน้อยส่วนทางนี้เพิ่นก็จะปลูกหญ้าให้งัวให้ควายพี่น้องปลูกหญ้าให้งัวให้ควายเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเนาะเพิ่นก็ไปเผาถ่านขายแหน่แถวนี้เพิ่นก็ปลูกยูคาลงไปเห็นบ่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเอ่อไร่นาสวนผสมเกษตรผสมผสานตรงนั้นก็จะเป็นมะขามแปรที่เพิ่นเฮ็ดเนาะปลูกตรงนี้ก็ปลูกหญ้าให้งัวให้ควายอืมอันนี้ก็จะเป็นป่าไผ่ของเพิ่นลำบ่ใหญ่ถ้าเป็นไผ่เลี้ยงเขาก็จะเป็นลำใหญ่ ตาเพิ่นก็จะเลี้ยง เลี้ยงควายเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดห่านเฟียงไว้ มึงดู หม้องนี้ก็จะเป็นควายโอ้ยร่มรื่น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนบักพร้าวของเพิ่น นี่ล่ะพี่น้อง มึงดู ควายทุกมื้อก็ถูกถูกเด้อพี่น้อง เพิ่น เพิ่น แงะแงะบ่กล้าเข้าใกล้แล้ว นี่ ตายายเฒ่าๆผู้เพิ่นเลี้ยง แหว่ แหว่ ควายดอน <laughs> หน้าเป็นตาซังตาซัง เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
เบิดแล้วล่ะ
เห็ดมันสิวายแล้วเดินี่
บ่ ได้มื้อละจักโล
มื้อเช้านี่ได้
อืมอืม
แปดโลกว่า
บ่โลเท่าใดเพิ่น
ก้มเอาแน่เด้อบ่ทันได้ค้ำอยู่
ห้าสิบหกสิบนี่ละ
บ่ว่าโลเท่าใด หกสิบ
อืม
อืม
เอามื้อเช้าจะบ่ได้เก็บอยู่แถวแปลงเนี่ย
โอ้แปลงนี้มันออกกัน
ซุมนั้นรื้อออกลืมเก็บแล้วพุ่น
รื้อออกลืมเก็บ
ถอดไปแล้วลืมเลยมันหลาย
บ่เก็บเอาเห็ดเนาะมึงในเห็ดโห
อืมลืม
อืม พุ่นน่ะ อันนี้เพิ่นปลูกเห็ดเฟียงเด้เนี่ย อันนี้อันนี้ชุดปลูกก่อน
ซ่อง ก้มซ่องเอา
อืม
อันนี้ชุดปลูกก่อน
มันสิเบิดแล้ว
อืม
บ่เก็บเห็ดให้พ่อใหญ่รัฐนี่
ลืมลืม
เอาอันถ้ามันออกออกดอกแล้วก็เฮ็ดไว้จั่งซี้บ่
สิเบิดแล้ว บ่แล้วปิดอันนี้เปิดให้เบิ่ง
โอ้
อันนี้เพิ่นซื้อมาที่สองอัน
โอ้
อืม
เพิ่นบ่เก็บเอาเห็ดตรงนั้นมื้อเช้า
มันเฮ็ดพอเก็บแต่สงกรานต์นี่มันสิเบิดแล้วนี่
อืม รถถมดินผู้ใด
รถรถซอยเกียรติ
เลยตัน
ฮะ
ตุตันห้องตุตัน
ถมใส่ถม
บ่ได้ถมเพิ่นเอามาจอดไว้ รถเจ้า แต่มันรถผู้ใดดอกรถบริษัทหรือรถเขาบ่รู้
อืม ก็คือบ่เก็บเอามันหมดเด้นี่
ก็ยังว่าต้องบ่เก็บแม่มื้อเช้านี่แม่มันรู้ถอดบ่ดอก
มันลืมมันลืม
อืมเฮ็ดธุรกิจหลายอย่างเทิงเห็ดเทิงไผ่เทิง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเกษตรผสมผสานเนาะ
คุณแนว
โอ้ยเฮ็ดซุแนว
อืม
โอ้ยมันก็ดีกันแหละ
เฮ็ดอย่างละนิดละหน่อยพู้นน่ะ
เก็บบ่แน่เฒ่ามันสิ
มึงเห็ดเก็บเอาแหน่เสียดายมัน
อืม ลืมแล้วมัน มันมื้อเช้ามันก็สามเข่งเนาะ มันได้ลืมเบิ่งหม้องนั้นเลย
บ่เก็บบ่เฮ็ดบ่เก็บบ่
อันบ่เฮ็ดเป็นโรงบ่
ลงมันเกิดลงทุนอีกแล้ว
อืม
ลงทุนหลาย
จั่งซั้นแหล้วต้องคมต้องกาดไม้คันมีไม้มีอุปกรณ์ก็พอเฮ็ดอยู่แมสแม่น
มันเฮ็ดบ่ระวังเจ้าของก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
บ่ อืม
มันต้อง
เฮ็ดหยัง
เรามาเก็บมันอั่นบ่แม่นสารเคมีมันเป็นเชื้อราเดะ
แม่น
ก็เบิ่งสปอร์มันเนาะ
แม่น
แตก
เราเราก็ต้อง อั่น save ตัวเองเนาะ
ใส่แมส
แม่น
ใส่แมสใส่ถุงมือ
เพราะว่า
อืม
จักเขาเจ้าสิใส่บ่ใส่เพราะว่าพากันมาแต่บ้านปีแรกแม่นบ่ก็เลยไปเบิ่งตัวอย่างนำแกนั่นน่ะ
อืม อืม
แกก็เข้าไปอั่น
อืม
รื้อขี้มันบ่เห็นใส่แมสแห้
โอ
ม
ไอ้กุ้งน่ะ
เออ
ปลูกบัว
บัวครับ
เฮ้ย
อัน โซลาร์เซลล์ ไข่ ไม่บ่มีน้ำเบิดปี
ตอนโซลาร์เซลล์ป่วย
ไข่เบิดปีจังว่าธรรมดามันมีทั้งกุ้งเดิหั่นน่ะ
อันนี้ก็ปลูกบัว ฮะ
ธรรมดาทั้งกุ้งฝอยทั้งบัวดิ
บ่ ทั้งกุ้งฝอยทั้งบัว
เออ ทั้งปลาตะเพียนแล้วอยู่ในนี่ บัดทีนี้โซลาร์เซลล์ผัดเสียเบิ่งดูนี่ไข่เลยบ่ทันได้มีฮอด
เอาอัน
คนมันเฮ็ดหลายแม่นบ่
อืม
อยู่นี่มันอยู่สูงมันเลยเขิน
เอาเถอะใส่ มันเนาะ มันใส่นี่ไว้
เขินน้ำ ทั้งพุ่นก็หลายบ่เด้
อืม
เขินน้ำบัดทีนี้ก็คือไดโว่เฮาเขินน้ำล่ะมันมันมันเลยสิน็อก
อืม อืม
อืม เพราะว่าระยะมันสิอั่นน้ำเขินนั่นก็เบิ่งอยู่ดิเอ๊ะ
อืม อืม
แม่ง
ที่การเฮ็ดโซลาร์เซลล์นี่
มันอันนั่น
บอกได้เลยว่าอั่น ผู้เฒ่าเนี่ยเพิ่นนี่ว่าเปิดเลยหมดมื้อบ่เว้นแต่เพิ่นบ่คำนึงถึงว่า
อืม อืม
อ่าไดเนี่ยมันทำงานอยู่ตลอดเวลานี่มันก็มีอายุการใช้งานจักรอบจักรอบของเขาคือกัน
อา เบิดมื้อ อืม
อันนี้เจ้าก็เปิดไว้หมดบะเหมือนมื้อหมดเว้นบ่
เบิดมื้อ เบิดมื้อบัดทีนี้ช่วงน้ำเขินเราเราบ่ได้มาหย่อนลงอีก
อืม อืม
พอน้ำเขินจั่งใดค่อยรู้จักสิไปเบิ่งปลาย ปลายท่อมันสิหยอด
อืม
หยอดแต่เราก็เลยคิดว่ามันสิบ่ทันเป็นหยัง
อืม
อืมบัดทีนี้ หวยมื้อรุ่นมานี่ ก็เลยน้ำบ่ขึ้น
อืม
คันน้ำบ่ขึ้นนี่ก็เลย ก็เลยมากดปิดไว้อยู่นั่นล่ะ
อืม
กดปิดไว้อยู่
ไดไดพังแล้ว
บัดทีนี้รอเช็ก เออมีแต่รอเช็กเดี๋ยวนี้รื้อขึ้นไปแล้วอยู่นี่ก็รื้อขึ้นไปไว้บ้าน
บ่ อืมรอให้ช่างมาเบิ่ง
เออ มันบ่ทันมีหมากบัดทีนี้ช่างมันสิเบิ่งตัว submerse กับกล่องเนี่ย
อืม
มันสิกล่องเสียหรือว่า submerse เสีย
อืม
ช่างร้านเขา เขาบอกจั่งซั้น เพราะว่าเลยให้ช่างโต้งมาเบิ่งแกว่าไฟอยู่นี่บ่บ่จ่ายมาพี้
อืม
อยู่กล่องนี่ แกมาวัดเบิ่ง ก็เลยคิดว่าคันไฟบ่มาอีหลี
เขา
คันแม่นกล่องเสียก็ธรรมดาอยู่
อืมแพงบ่เขาว่าเวลาซ่อม
กล่อง มันประมาณพันสองพันบ่รุ่นนี้
อืม
submerse นี่เท่าใดหกพันเจ็ดพัน
อืม
มันก็บ่หลาย
โอ้ยก็รุ่นนั่นแหล้วบัดยามมันอั่นอยู่เรือนตายมายามใดก็ว้าวุ่นคือกันเด้
อืม อืม
<laughs>
ว้าย แต่ว่าว่างหั้นได้ยาย
ขนาดใช้ไฟฟ้า
เออยายก็คือเลี้ยงกุ้งอยู่ในนี่แหละ
เออ
ยายใส่กุ้งขายบัดทีนี้ก็มาน็อกกุ้งฝอย
กุ้งอัน โอ้กุ้งฝอยก็ก็แพดีดีแม่นบ่
แพดีดี อา
อืมหลายคือหยังว่าหั่นน่ะ
อืม
ๆบัดทีนี้ก็มาน็อกนำมันน้ำบ่มีเบิดปี
อืม
ยายยายหนึ่งว่าสูคือบ่สูบมาคันสูบพู้นเป็นไฟฟ้าเดะบัดนี้ <laughs> มันก็สิหนัก
บ่
บ่อยากสูบยามันเบิดนี่จากให้เฮาเฮ็ดเห็ดหั้นนะ
ไปอีก อืม
อันถ้าถ้าเฮ็ดถ้าถ้าเว้าถึงว่าไฟฟ้าก็เปลืองเปลือง
เรื่องอืม
อืมเปลืองอัน
เพราะว่าอั่นอยู่หั้นเทิง
พันเป็นพันบ่ได้ค่าไฟนี่
ค่าไฟอยู่หั้นก็พันสี่พันห้าเทิง
อืมอืม
เทิงไดเทิงแอร์เทิงสารพัดอยู่หั้น
อืม
อืม
อืมใช้รวมกัน
เออ
อืม อันนี้เพิ่นก็
หดหญ้าทั้งปลูกเห็ด
พูดถึงนี่โรงเฮ็ด
อืม
ใส่ใดบ้าน
นี่คันจะเฮ็ดโรงก็เฮ็ดจั่งซี้แหล้วนี่
อืม
คันผู้มีกำลังเฮ็ด
หน้าฝน
บัดที่นี่มันดีคนละอย่างเฮา
อืม อันนี้เป็นโรงเห็ดเก่า
หน้าฝนก็บ่บ่ต้องห่วง
อืม
เพราะว่าซุมนี้หน้าฝนคันฝนตกแรงอยากเอาการอยู่
อืม
จั่งซี้แหล้วเฮาก็เฮ็ดเป็นชั้นแม่นบ่นี่มันสิมีรูชั้นอยู่นี่
บ่ได้ อืม
เฮ็ดสองชั้นอันนี้ชั้นแรกเฮาสิกาดไม้จั่งซี้นะนี่
อืม
เรียงทีๆแล้วก็ปูสแลนแบบนี้ไว้ถ้าวางขี้มัน
อืมอืมอืม
ชั้นนี้คือกันนี่ก็เฮ็ดคือกันนี่ละชั้นนี้ก็เฮ็ดคือกัน
อืม อืม วิธีเฮ็ดเห็ดโรง
ไว้ถ้าเรียเออเออร่องนี่เป็นร่องกลางอธิบายกันฟัง
อืม
<laughs> รายละเอียดค่อยไปหาไหม
เออ เออ
อันนี้เป็นร่องกลางที่เฮาย่างทั้งในล็อกนี่คือกันสิเฮ็ดแบบนั้นนี่นี่ได้เฮาสั่งเสาเฮาก็สั่งเจาะรูแบบนี้คือกัน
อืมสั่งจองรูแบบนี้
เออเฮาเฮาก็หาเหล็กมาวางแบบนี้แล้วนี่แล้วก็ใส่คานมันจังซี่แล้วก็กาดไล่ยาว
อืม อืม
ใส่ซื่อเสาอันนี้เฮ็ดคือกันนี่
อืม อืม
หม้องนี้เป็นหม้องกลางเฮานั่นแหละบัดทีนี้เทิงๆนี่เฮาก็สิมุงแบบนี้
อืม
มุงผ้าเขียวนี่รอบนึง
ผ้าเขียว
ฮอดดินเลยเออ
อันบ่ได้มุงอันผ้ายางบ่
นี่แล้วพยางค์อันนี้แล้ว
ผ้ายางบ่ให้ฝนถูก
อ่านี่แหละผ้ารุ่นนี้แหละ
มันก็ยังได้เพียงเสือกน้ำฝนทั้งหมด
บัดที่นี่สแลนเฮานี่สิมุงเทิงขึ้นไปอีก
อืม อืม
นี่ได้เสาสแลนนี่มันสิเป็นสแลนคือบ่ให้แดดแห้ง
อืม โอ้ เออๆๆ
อันนี้มันหลายปีบ่ลงจักเทื่อกันเลยอยู่จั่งซี้แหละวะ
วิธี
มันมีหมองเมียนเหรอลงมา
อืมวิธีเฮ็ดเห็ด
คุยกันคร่าวๆซื่อดอก
เออเพิ่นเฮ็ดเห็ด เฮ็ดเทิงเห็ดโรงเห็ดนี่
อืมบัดที่นี่เฮาก็อบนี่แหล้วเตาอบซุมซื้อมาสิตั้งมันหนักแม่นบ่เฮาเตานี่เฮาก็ตั้งซื้อโลงนี่เฮาก็อบใส่ท่อมานี่เตานั่นก็มันสี่โลงเด้แต่กี้
อืม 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 อืม
โลงหุ่นก็พัง
อืม
อันนี้ก็เลยรื้อรื้อโลงนี่ก็รื้อสามสี่โลงแต่กี้
อืมเฮ็ดเกษตรผสมผสาน เออ
เออมันก็เลย
เฮ็ดซุอย่าง เป็นเพาะเป็นไผ่ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้า
มันก็เลย อืมโอ้ยดี
เออ เลี้ยงกุ้งฝอย
อืม
เลี้ยงกุ้งฝอยแล้วใส่ขายอะตอนนี้โซลาร์เซลล์เพิ่นหมดน้ำซื่อๆแต่ว่ากุ้งฝอยก็มีอยู่
อืม
ใส่
ตะเพียน
อืม ปลาตะเพียนปลานั่นปลานี่เลี้ยงเนาะ
อืม
ว่าใครอยู่ดอกน้ำบ่ท่วม อันนี้ก็จะเป็นโรงเห็ดเพิ่นพี่น้อง
บ่ท่วมก็